This is something is Daisy and Lily for and You can put h e ี e อันนี้ก็แกจะถ่ายรูปให้แม่ดูนะคะอยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะน่ารักเนาะอืม So sweet e <ww. S 1> น่ารักมากนะคะอันนี้คุณเจเลือกเองนะคะทุกคนเซมอืมน่ารักจริงๆค่ะน่ารักอืม for daisy and lily yes อ่าสไตล์เคเรียมินิมอลมินิมอลอืมมินิมอลสไตล์เคเรียสไตล์ ปิ้งเย็นเลรอปิงอาจจะใส่โอเคนะคะผ้าไม่ร้อนนะทุกคนปุ่นนี้ปุ่นนี้นิว yes We c h o o s e s p i c o o s e you think Daisy and Lily take and very cute very cute twin twin o อเคค่ะ to m o r o w we go meet him we go by train we go train we need to go by two trains first we go from Buriram ย mm ์ to โคราชน a โคราชที m สิม m and from there from Korat to b u uh a ใ a i stationyesand and in b u uh a ใ a i we sleep one nightwe already found a nice hotel ใช่ไหมใช่ค่ะ yes ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะเราจะเ a ทใช่ไหม it's 10 minutes late รถไฟเลท10นาทีค่ะทุกคน ที่สถาน,นีนะคะเราจะซื้อบานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตัว๋วไปอำเภอไปบัวใหญ่นะโอเคะ uh huh. okay, ป่ะเรา We need to go eat something in the lunch time again mm hmm. the m Korat <But> yeah Korat Mall and there are a lot of options yeah And we can only buy uh, the tickets from Korat to Buaya. Uh, three p.m. Three p.m. And uh, train have... train is three fifty-five. Yeah. Yeah. And from Korat to Buaya, it's only one hour. Mm. Uh, to Yeah. But we we still have time. We need to do something also. Yeah. The we Eat have... some sweet. <laughs> <laughs> Always. <laughs> okay. We see in the Demokola Now uh, small challenge with Ricky because uh, we are a little bit late mm. uh, in Buaya Station about uh, five p.m. But anyway, uh, we will go to today to visit and see Ricky and the twins and Jai But uh, only short visit because it's already a little bit too late. Yeah, yeah. yeah, yeah. yeah Yes, welcome to Korat Now we are in a train station again. Yeah, now we go soon we'll by tickets. คร <Yeah. S 1> ัเ3ที่มครตอนนี้ถึงสถานีบัวใหญ่แล้วนะคะทุกคน <c oughs> คุณลิกี่รออยู่ข้างล่างคะ่ะเดี๋ยวพอจะ เจอกับคุณลิกกี้แล้วนะคะคุณลิกกี้มาแล้วบัวย่ยใหญ่เจอบัวใหญ่ค่ะเดี๋ยว Vigo House Daisy and Lily Okay What's up Only like fan on the ceiling you know it's ทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบว่ามันห่อนแหมทุกคนโอ้ยพี่น้องเอ๋ยคอยคอยคอยหลังก่อนเด้อลูกไล่มูฟวี่ ตอนนี้ถึงถึงอ่บ้านพี่ลิกกี้แล้วนะคะถึงบ้านพี่อีทแล้วเนาะทุกคนเนาะเขากำลังจุดไฟพอดีลูก้าดลูก้าลูก้าน้องน่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยก็ใจสวัสดีค่ะ พี่นำฝนดูแลเหรอเนี่ยลิลลี่สมลิ่งสมลิ่งสวัสดีค่ะสวยอันนี้คนสวยอันนี้คนสวยเหรอใช่น่าสักอันนี้ไอ้บึ้งค่ะยอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ยขอัคุีค่ะ ออันนี้มีลูกเดวอดยูยูีลูกชีวต์ยูย้ายฮ่าาอตเ้นต่น้น What you are doing? Don't eat e n d สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกว่าเลวดูตาว่ะอือสวยเนาะแต่ตอนนี้อุ้ยอนมเดือนเดือนหนึ่งหมดเยอะไหมหนู ประมาณสี่กล่องใหญ่อ๋อสกล่องใหญ่มันก็มีหกหมอเสามห่อเนาะโฟรบอกเปนเอ่อโฟ้นึนวกออนเร์มันโโฟร์ กิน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 อยู่โอ้ยนั่นไอ้น้องอ้วนกินเหรออ้วนไม่ทันก็ร้องค่ะคนนี้กินไม่ทานแค่ร้านเดียวผิวอีกแล้วเนี่ยนมมาให้ให้ยายเลยนอมใจสับปอรดจ้มเอาไวเอาไว้ซื้อนมให้ตาซื้อของซื้อกับข้าวยาย buy something good to your family that make you happier anything sweet อีดเนาะยายเนอะอ่ายายตอนนี้ยังไม่มีแลนเนาะยังไม่มีแลนที่จะทําบุญกระดูกพี่อีทใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้งบยังไม่มีงบยังไม่มีก็รอรอก่อนเนอะรอก่อนรอก่อนแตะคุณตาก็ไม่สบายนะคะคอยถ่ายให้ดูแค่นี้ให้รีสเปคคุณตานิดนึงว้าย จำมั่งเลยว่ะเหมือนในโฆษณาแพมเพิ่ดเลยเออทำไมคะลูกอาตาเอ๊ะรอทางนี้แล้วก็มารอทางนี้ของแป้งน่ารักตัวนี้ยตอวบอกพี่ก็เสียงดีปฏิกะก่อนแล้วปฏิกะปฏิกะกัอนแล้วขอบคุณกาที่ซื้อนมหนูให้หนูแล้วห่วงแล้วทำ้มเอ้าทำไมเปลี่ยนอารมณ์ เแจ็คก็ไปนอนแล้วเราแจ็อนไรมาแป้งมันาหนึ่งเลยเนาะาบหน้ามันเหนียวตัวมันนี่ก็คือนี่ก็คือลูกนี่ช่วยกันเลี้ยงน้ายกดจะนอนกดจะนอน ห่วงแล้วดีเด,ด,เดอัน,นี้อันนี้กองเชียร์กองเชียร์ร่อนม่อ้าวนอะมันเป็นร่อนเ็นร่อนได้ไมอไมไ,<ห>อไปเา่อนไอ้ยิงโอ้ยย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 ยนยยยยยย อุ้ยดูหิวแต่จะห่วงคุยนี่มันไม่ได้หยอกหนูหรอกก็ต้องยิ้มเอาวันนี้ลูกสาวคุณตานะคะมาช่วยคุณยายมาจัดอุบลเตมุ้ยค่ะ คุณยายมาสองอาทิตย์แล้วนะคะต้องต้องมีคนช่วยยกคุณตาะค,ะคุณตาจะกินได้แค่ของเหลวห <c oughs> กินสองสามคำกินได้กินได้น้อยลงคะ ไปนอนไปนอนแล้วบ๊ายบายปาลุไปนอนโอ้โห굿ไนท์ค่ะูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วปาปาโย่ลุงพาไปนอนคุณลุงพาไปนอนนะอันนี้ล่ะจะไปหรือยังหนูจะไปหรือยังคะง่วงนอนยังคะง่วงนอนยังลูก หนูเ่องนอนยังลูกไม่เลวไม่เลวจะได้ไปนอนค่ะอากไุณลูกกุณาตาบอกแล้วล่ะวันด ah. hmm. ีค uh, ่ะล oh. oh. ้วันดีค่ะลูกวันดีค่ะล้กคุ้มใส่เลวันดีค่ะโอ้ยพอเล้วโอเคค่ะตาหนูกลับแล้วนะตาเหนื่อยตาเหนื่อย โชคดีค่ะเออซิดนิดหน่อยให้ตาซิดให้ตานั่งเพราะว่าตาเหนื่อยเนาะยายหนกลับแล้วนะยายัดีจ้าัดีน้ตา alright อะยายกลับแล้วนะยายโชคดีนะโชคดีโชคดีสุขภาพร่างกาแข็งแรงเดี๋ยวมาใหม่นะยายเดี๋ยวมาเยี <ง eterm Gore> ่ยมใหม่ <Gentle nonsense> ไปล้วยายโอเคจ้าหมาเห่าดีดิลูก้าเยังไงเลยจ้าบายบายลิซี่เอนลิลี่นอนแล้วเนาะยายจ้านอนแล้วจ้าจ้าโอเคจ้าลาล้วยายเมื่อไหร่ขายปลาจะมาอุดหนุนอีกนะคะแต่ว่าปลาแพงใช่ไหมสัมผัสแม่ค้าก่อนไม่ยังไม่เอายังไม่หลับอยู่นี่โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวจะมาเต้นเอ่อ รถแห่เด้อบอกว่าเก็บเดี๋ยวพี่จะมาแดนเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้คุณลิกกี้มาส่งพลอแล้วนะคะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้จะไปอุดรเนาะอุดรขอบคุณนะคะคุณลิกกี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much for coming กลับบอม See you next time ค่ะ see you next time ค่ะโอเคสวัสดีตอนเช้าค่ะหลังจากที่คุณลิกกี้ส่งพลอยนะคะกับคุณเจเนี่ย มาที่โรงแรมนะคะอยู่ที่บัวใหญ่จะไปต่อที่อุดรน,นะคะก็คือขึ้นรถไฟไปนะทำไมพอยถึงขึ้นรถไฟมานะคะเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะไปเที่ยวอยู่แล้วนะคะเมื่อคืนนะคะพอยมาถึงเนี่ยทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่ามันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเหนื่อยล้ามากๆนะคะทุกคนอพอพอพอลงลงสถานีบัวใหญ่นะคะแล้วคุณลิกกี้เนี่ยก็มารับพอยกับคุณเจนะคะ แล้วก็ต้องไปที่กล้งสนามนางนะคะเอเรียที่พี่อีทอยู่เนี่ยก็ประมาณ30นาทีได้นะคะ30นาทีปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยพลอยกับคุณเจนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับคุณยายแล้วก็พบเจอน้องเฟสแล้วก็ครอบครัวของพี่อีทนะคะก็ได้มีการาแชร์ในสิ่งต่างๆให้กันฟังเนาะทุกถามสารทุกสุขดิบกันค่ะก็ถามความเป็นอยู่ พอเราได้คุยกันเรียบร้อยนะคะก็อ่าโอเคอำลากันนะคะว่าพอมีโอกาสเนี่ยพอจะมาอีกครั้งหนึ่งการทําบุญกระดูกครบหนึ่งวันของพี่อีทเนี่ยอ่าน้องอิงบอกว่าอยากเก็บเงินก่อนนะคะอยากอยากจ้างเครื่องเสียงที่คุณแม่ชอบก็คือที่พี่อีทช,ชอบอะนะคะอยาก เหมือนประมาณว่าถ้าเป็นบ้านพลอยในความเข้าใจก็น่าจะเป็นพวกอ่าประมาณว่ารถแห่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่าถ้าเป็นมู่บ้านพอ่อยได้เข้าก็จะจ้างอันรถแห่ไหมคะทุกคนมาแห่กระดูกเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นเนาะคะ่ะเนาะแต่ว่ายายบอกว่าตอนนี้เงินยังเงินยังไม่เพียงพอนะคะเงินยังไม่เพียงพอเพราะกับอันนกอิอิงก็เลยบอกว่าขอเวลาเก็บเงินก่อนยังสิไหมคะทุกคนจะโอเคคะ่ะประเด็นนี้ก็เคลียร์ไปนะคะก็ ได้ถามกันหลายอยู่ค่ะทุกคนกันถามความเป็นอยู่ว่าเป็นจ้าไหนเน้นองแฟดเลี้ยงง่ายบออย่างสิ้ไหมก็ได้เห็นลราก็อันเห็นคุณตาเนาะจะเห็นเห็นพ่อพี่อินไหมตอนที่พลอยเข้าไปดูครั้งแรกอ่ะตอนที่พลอยเดินเข้าไปครั้งแรกใช่ไหมคะพอก็เห็นคุณตาเนาะแล้วคือตอนนาั้นมาัน,น,น,นกับเป็นชอ็อตฟิลที่มันช็อกอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่พลอยมานะ่ะมันห่างกันแค่ไม่กี่เดือนเองแล้วก็ คุณตายังพูดได้ยังแบบว่ายังมีแรงที่จะพูดกับเราอะค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือคุณตาไม่ค่อยมีแรงซะเท่าไหร่นะคะแล้วก็พอจะพยายามบอกคุณตาว่าอันบ่ต้องลุกกระได้ตาเพราะเป็นยังเสียพอจะพยายามบอกเราเนาะว่าไม่อยากให้คุณตาลุกขึ้นนะคะเพราะว่ามันมันเมือ่อยแต่ว่าเราแบบเราอยากลุกขึ้นอยากอยากว้าแต่ว่าคุณตานี่คือการพูดคุยคือ,ค,อคือแกเหนื่อยง่ายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคนป่วยเนาะจะเนาะ เราก็พยายามที่จะคุยกับโพยนะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเว้เนาะจ้านั่นแหละคือพอเห็นตอนนั้นคุณตาเนี่ก็คือว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าคือสงสารนะคะทุกคนสงสารคุณตาเนะเพราะว่าก่อนที่พ่อจะกลับพ่อก็ได้เห็นอยู่แต่ว่าพ่อสิตายบอล้านะคะพ่อก็ได้เห็นลูกสาวคุณตานะลูกสาวคุณตานะคะคุณป้านะคะที่เป็นที่เขาใส่เสื้อแดงเนาะที่คุณป้าใส่เสื้อแดงอะคะ่ะ เป็นลูกสาวของคุณตามาจากอุบลเพื่อที่จะมาดูแลคุณตาช่วยคุณยายนะคะเพราะว่าคุณยายหนึ่งก็ต้องดูน้องแฟดค่ะทุกคนบัดน,นี้แล้วกับอันช่วยเหลือกันไหมคะที่นี่การคือคุณยายนี่ไม่ค่อยมีแรงซะเท่าไหร่ที่จะอุ้มคุณตาขึ้นมาแบบกินข้าว,าก,ก,าวกินอะไรเสียไหมคะทุกคนกินข้าวกินอะไรเงี้ยคือแกไม่ได้มีแรงแบบขนาดนั้นเนาะทุกคนเนาะพอลูกคุณตามาคุณยายก็บอกว่านี่แหละ เขาก็เป็นอีกแรงสําคัญมากๆสําหรับคุณยายเพราะว่าเขาช่วยเขาช่วยทุกอย่างเลยอะค่ะทุกคนป้อนข้าวเปลี่ยนเพมพ์พจอะไรอย่างี้ตอนกลางคืนเวลาเกจะลุกจะอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็คือลูกสาวของคุณตานี่แหละคะ่ะที่มาจากอุบลน,นะคะช่วยเหลือพอปกติพอจะไม่พูดอะไรนะคะปกติพอก็คือจะให้กําลังใจเขาแต่เมื่อวานเนี่ยพอยพอรู้สึกว่าคุริกี้โชคดีมากๆที่มีครอบครัวพี่อินนะคอยซัพพอร์ตนะคะเพราะว่า มันเป็นสิ่งดีอะทุกคนพอเราได้เห็นทุกคนอะที่เขาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่ชายพี่อีทพี่สะพ้ายแล้วก็รวมไปถึงลูกสาวอะผู้เป็นลูกสาวก็คือน้องอิงแล้วก็หลายหลายคนอะทุกคนเขาคือบอาภาษาอีสานง่ายๆก็คือว่าพี่น้องอ้อมหน้าอ้อมหลังเขาเ,เสียงไหมคะ่ะทุกคนทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาอืมคือ แล้วพอเกิดบอกคุณลิกี้ว่าคุณน่ะโชคดีที่ว่ามือนีน่ะยังยังมีแบบว่าครอบครัวที่เขาซัพพอร์ตค่ะเราก็บอกว่าคุณลิกี้ก็เลยบอกว่า Yes เขาน่ะโชคดีที่แบบเขามีครอบครัวของพี่อีดน่ะคอยซัพพอร์ตเขาเนืองเสีไหมค่ะแต่เมื่อวานนะคะทุกคนพอพลอยกลับมาถึงโรงแรมเนาะพอคุณลิกี้มาส่งคุณเจกับพลอยอยู่ที่โรงแรมใช่ไหมคือพลอยไม่ได้อัปเดตไม่ได้อะไรเลยในใน u t u b e นะคะเพราะว่า พอยปวดหัวมากทุกคนมันเป็นอาการแบบปวดหัวมากเพราะว่าข้างหน้าบ้านพีอีททุกคนก็ได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะข้างหน้าบ้านพีอีทเขาเขาเขาจุดอ่าไล่อ้อยเขานะคะจุดไฟเนาะทุกคนเนาะแล้วพอยอ่ะถ้าโดนควันอ่ะทุกคนพอยจะแบบมันจะหายใจไม่ออกมันจะแสบจมูกมันจะคึมันไม่ไหวอ่ะทุกคนก็คือแบบพอยเมื่อคืนนะทุกคนอาการของพอยพอยรีบ วิ่งขึ้นมาบนห้องแล้วก็แบบดูหมายเด้ห้องก็คือจะเป็นลมให้ได้ทุกคนณวินาทีนั้นคือหัวผมคือเหม็นควันไปหมดทุกอย่างนะคะเหม็นควันมากทุกคนแต่ว่าถ้าปิดประตูบ้านก็ไม่ได้เหม็นนะทุกคนพลอยเข้าไปหาหาคุณยายกับคุณตาในในบ้านของคุณยายนะ,ะทุกคนก็ไม่เหม็นนะแต่ว่าหน้าบ้านพี่อีต่ะทุกคนโอ้โหแบบมันมันเหม็นมากแล้วแบบแล้วพลอยก็ต้องวิ่งมาหลังบ้านเนาะทุกคนพอ คุณลิกกี้มาส่งคุณเจกับพลอยที่โรงแรมพลอยรีบวิ่งขึ้นมาบนห้องคือตอนนั้นอยากจะล้มตัวลงนอนมากแต่แบบไม่ได้ก็คือต้องฝืนตัวเองเพราะว่าผมก็เหม็นมากเหม็นควันไฟแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาสระผมคุณลิกกี้เนี่ยอยากบอกว่าคุณลิกกี้จอดเซเว่นให้เพื่อให้พลอยซื้อแชมพูนะคะทุกคนวีบมาปุ๊บเปิดน้ําอาบหลังจากนั้นคือคุณเจพลอยได้หลังจากนั้นคือก็นอนแบบผมแบบ ปเปียกนั่นแหละค่ะทุกคนคือน,นอนไปเลยคือมันไม่ไหวอ่ะทุกคนแต่เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกนะคะทุกคนก่อนที่พลจะอุ้มน้องเนี่ยพลได้ล้างมือทุกอย่างแล้วนะคะ <c oughs> เพราะว่าพลก็ต้องแบบเซฟน้องด้วยนะ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ามีดราม่าอีกว่าเดินทางมาไกลๆทาไมไม่ล้างมือไม่ล้างอะไร <c oughs> นะคะแต่ประเด็นนี้เคลียร์ไปเนาะพลก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปในกับพลในอีพีนี้นะคะอีพีนี้นะคะช่องพลเจสซอรี่ต้องขอตัวแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย